นี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เราก็จะฉีดในบริเวณรอบหลักเมือง อีกนะครับ เราจะมีภารกิจกันอีกเยอะในการที่จะ ไปฉีดให้ทั่วเมืองนะครับ ฉีด ให้ทั่วตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะไปที่ ขนส่งนะครับ โอเค ครับ ยังไงโอเคไหมเราต้องเริ่มจากตรงนี้แหละ
ขอนายยืนตรง
บอก เอาให้ทั่วบริเวณนี้เลยนะ จนกว่าจะเสร็จนะครับ ก็ดำเนินการได้เลยนะ
ย้ายขี่โดนคนอ่ะหน้ากระดานไปเลยเนาะ พ่อเขา
แม่จะลายคนได้ลูก โจ แม่จะลายคนได้ลูก
ขอพระภิกษุสงฆ์ จบกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้ง
นะ อ๋อได้ค่ะแต่ละทางเดี๋ยวพี่บอกพี่หนุ่มย้ำ
ครับวันนี้ก็เป็นวันเริ่มแรกนะครับที่อส.พัฒนาเมืองของเรานะครับ จะ ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการของเรานะครับก็คือฉีดทำความสะอาด ทั่วเมืองนะครับทั่วเมืองแล้วก็อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าที่เดียวครั้งเดียวแล้วก็ไปนะครับเราจะหมุนเวียนต่อเนื่องนะครับแล้วอีก ไม่นานนะครับเราก็คงจะได้ รับสมัครนะครับ อาสาสมัครแล้วก็คนที่กลุ่มบุคคลที่ตกงานเนี่ยนะครับเอามาเพื่อที่จะเป็นอาสาสมัครนะครับแล้วก็ เป็นลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพื่อที่จะฉีดนะครับระดมฉีดกันให้ทั่วเมืองนะครับตอนนี้วันนี้เป็นวันแรกนะครับก็มีแผนที่จะ ฉีดตอนแรกเราไปฉีดที่ศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ใครจะหาว่างมงายก็ช่างนะครับแต่ว่า เมื่อเราจะเริ่มปฏิบัติการเราก็ ไปฉีดที่ศาลหลักเมืองแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าการปฏิบัติการของเราครั้งนี้ขอให้ตรงจุดตรงเป้าหมายตรงประเด็นนะครับแล้วก็ช่วยพี่น้องประชาชน ได้ ในการที่จะป้องกันในระงับเชื้อโควิดนี้นะครับ เราจะทำการฉีดไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆพื้นที่ที่เป็นที่ชุมชนของพี่น้องประชาชนครับ ครับตอนนี้ก็อยากจะเรียนว่าทางราชการก็ทำเต็มที่นะครับไม่ว่ามาตรการต่างๆนะครับทั้งที่สั่งมาจากส่วนกลางก็ดีนะครับหรือที่จังหวัดคิดเพื่อจะ แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรีก็ดีนะครับเราทำเต็มที่อยู่แล้วอยากจะขอความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนั้นก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็คำแนะนำของทางราชการในเรื่องต่างๆนะครับมีหลายประเด็นนะครับอยากจะให้ทำตามคำแนะนำนี้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ถือว่าเราเป็นผู้อยู่ในชะตากรรมเดียวกันนะครับนั้นอย่ามีความคิดที่ได้ ตำหนิติเตียนหรือว่าอะไรซึ่งกันและกันนะครับตอนนี้เราต้องสามัคคีกันครับ